สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทุกคู่ทุกคนครับ มาพบพ้อกับพี่จ่าปทุมราชนะครับ กับบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้องครับ อยู่กับยายจอยคือเก่าครับ อยู่บ้านสหกรณ์นิคม ตำบลนาหว้า อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญครับ มื้อนี้ยายจอยมีงัวงามมาฝากพี่น้องนะครับสองโคมพี่น้องครับ สองโคมครับ ครับโคมแรกครับต่อหน้าพี่น้องนี่ครับอุ้ยครับ โคมแรกครับ เป็นงัวแม่ลูกครับ ลูกตัวแม่พี่น้องครับ ตัวสีแดงๆเลยครับ งามหลายพี่น้องงามแฮง นะครับ แม่ลูกโคมนี่ครับ เปิดในราคานะครับ 64,000 ต่อรองไหนครับพี่น้องครับ แม่ลูกโคมนี่ครับ เปิดไว้ 64,000 ต่อรองไหนครับ เป็นลูกตัวแม่พี่น้องครับ งามงามครับ ลูกเพิ่นวัยประมาณ 7 เดือนครับ แม่เพิ่นเป็นงัวไทยกลางครับ งัวลูกแรกก็แน่จอยเนาะ ท้ายสูง 129 บวกลบครับ แม่มันครับ เป็นงัวลูกแรกครับ ตัวสีแดงครับ ลูกสาวพี่น้อง อุ้ย ตาสั่งแฮงครับ เบิ่งเนี่ย นิสัยดีทั้งแม่ทั้งลูก อุ้ย พี่น้องครับ เปิดไป 64,000 ต่อรองเลยครับ ลูกวัย 7 เดือนครับ ลูกเพิ่นท้ายสูง 122 บวกลบครับ แม่เพิ่นท้ายสูง 129 บวกลบครับ งัวลูกแรกพี่น้องครับ นิสัยดีบ่ครับ อยู่กับยายจอย ลูกเพิ่นนี่งามงามครับ งัวสดแฮง สดหลายพี่น้องครับ อุ้ย ตัวสีแดงๆครับ บ่มีตำหนินะพี่น้องครับ แม่ลูกโคมนี่ครับ แม่เพิ่นนะครับ ทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยเป็นงัวเครื่องดำครับ เพศสีดำ พวงหางสีดำ จมูกตาสีดำพี่น้องครับ ยกไปสองแม่เลยครับ สถานะแม่เพิ่นตอนนี้ก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นสมมาหรือยังก็บ่แน่นะครับ เจ้าของเก่าเขาเจ้าก็บ่ค่อยหัวซาเนาะนะครับ กับพี่จ่าก็ขายในราคาแม่ลูกเด้อครับ เด้อ ขายในราคาแม่ลูกครับ นิสัยดีครับ เบิ่งหน้าตาแม่มันครับ นิสัยดีพี่น้อง อุ้ย สดแฮง บ่เจอดนแล้วครับ งัวสดๆจังซี่ เบิ่งแหน่หน้าตาครับ จมูกตา อุ้ย ดำเข้มครับ ครบเครื่องครับ ตั้งพี่น้องครับ บือลึงนมสีเต้าครับ กีบเล็บงาม งัวตัวนี้ บ่มีตำหนิหรอกครับ พวงหางสีดำนะครับ ลากดินครับพี่น้องครับ เกือบลากดิน นะครับ เพศสีดำครับ เอาเบิ่งถ่ายเพิ่นยัน ฟืนกล้องพี่จ่าเสื่อม พวงหางเกือบลากดินครับ เพศสีดำนะครับ ตรงขาเพิ่นก็มีรอยเชือกหน่อยนึงครับ บ่ได้ลึกเด้อพี่น้องครับ เป็นร่องรอยนิดหน่อยนะครับ เนี่ย ตรงขาเพิ่นบ่ลึกครับ บ่ลึกนะครับ บ่ได้เป็นอิหยังครับ เบิ่งถ่ายแม่เพิ่นนะครับ ถ่ายสูง129ครับ โอ้นิสัยดีแห้งพี่น้อง เบิ่งครับ งัวซ้ำนี่นะครับเป็นตะเลี่ยงบ่ใหญ่บ่น้อยครับ งัวตลาด พอดีเลี้ยงเนาะใหญ่จอยงัวซ้ำนี่ พอดีเลี้ยงแห้งพี่น้อง บ่ใหญ่บ่น้อยงัวกลางๆครับเบิ่งนะครับ นมสีเต้านะครับออกค่ำๆนะครับนมสีเต้านะครับ งัวนิสัยดีทั้งแม่ทั้งลูกครับ ขวัญจับตรงไหนแม่เพิ่น ครับขวัญจับตรงนั้นครับ ตัวนี้ก็จับประมาณนี้ครับ ลูกสาวพี่น้องครับ วัย7 เดือนครับ ตาหักตาหักเบิ่งหน้าตายไก่ครับขอบหูปลายหูสีดำพี่น้อง อู้เป็นตะแพงแห้งนิสัยครับมือลึงครับลึกๆเลยนะครับ กีบเล็บนะครับ นมสีเต้านะครับนมสีเต้า จับได้ใบใดพี่น้องครับจับได้ใบใด งัวนิสัยดีนะครับงัวนิสัยดี นมสีเต่าพี่น้องครับเห็นว่า นมสีเต่า ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาพี่จ้าครับเปิดไว้64,000ครับต่อรองใน แม่ลูกโคมนี่ครับ เป็นงัวเครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกครับ ได้ไปสองแม่ครับสองแม่พันเลยนะครับเพศสีดำนะครับ พ่วงหางสีดำครับลูกเพิ่นนะครับ ขาถกขาถอนไม่มีครับสวงสุดสวงจมไม่มีครับ เป็นตะแพงแห้งพี่น้อง งัวกำลังพอดีเลี้ยงพี่น้องครับงัวซ้ำนี่ พอดีเลี้ยงเลยบ่ใหญ่บ่น้อยพี่น้องสดแห้ง อู้นานๆที่เจอครับ สดทั้งแม่สดทั้งลูกพี่น้อง ให้ลูกงามครับนิสัยดีพ่อมึงแน่อู้ยอ่อนซ่อนมาครับ ได้ไปสองโตพี่น้องครับยกไปสองโตเลย บ่ผิดหวังครับบ่ผิดหวังนะครับเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งยายจ้อยบัดนี้ แดดช่วงเที่ยงครับแดดแห้งพี่น้องอู้ยแดดไหล เบิ่งแม่คนฝั่งหนึ่งนะครับ ลบไปก่อนลูกสาว ดึงอีก พี่น้องครับ งามครับสดๆใสๆเลยแม่มันเห็นป่ะครับ งัวลูกแรกครับ งัวลูกแรกนะครับ เปิดไป64,000ต่อรองได้นะครับ แม่เพิ่นนี่ค้นเหียนพี่น้องอุ้ย เพิ่นหยอกแม่เพิ่นเล่นนะครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาพี่จ้าครับ บ่ผิดหวังครับแม่ลูกโคมนี่ครับ อุ้ยงามแห้งครับพ่วง เงาหางใหญ่ๆเลยลูกเพิ่นครับ พ่วงหางเพิ่นก็อุ้ยงามพี่น้องสีดำเลย บ่มีตำหนิเลยครับแม่ลูกโคมนี่ครับ หน้าตาแม่ก็งามลูกก็งาม นิสัยดีทั้งแม่ทั้งลูกครับ หญ้าว่าได้กินเด้อพี่น้องครับ หญ้าว่าได้กินอยู่นะครับ เบิ่งลูกสาวครับ แข้งขาใหญ่ๆนะๆเลยครับตัวสีแดงเข้มพี่น้องครับ ลูกสาวงามนิสัยดีนะครับ เป็นงัวเครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกครับ ลูกสาวเพิ่นนะครับขอขากับสีดำนะครับ เบิ่งหน้าตาใกล้ๆนะครับ มันต้องตีง่ายต่อการตัดสินใจครับ สดใสครับงัวแม่ลูกคมนี่สดใสแห้ง งามหลายครับ ได้ไปสองแม่ครับเข่าคอกจบเลยครับพี่น้องครับ จบเลยนะครับ เอาต่อไปจะให้เฮียจอยผ้ายางนะบัดนี้ เอายางมาตั้งเถียงอะไรเฮียจอย ยางโซ่ครับ ยางโซ่เลย เบิ่งครับพี่น้องครับเบิ่งท่ายางครับ ขาถูกขาถอนมามีครับเบิ่งแม่กันเลยยงไปเรื่อยครับเฮียจอยครับ เบิ่งแม่กันนะครับไปเลย ยางงามพี่น้องครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมาหา พี่จ้าเลยครับลุงสาวครับบัดนี้ครับ เบิ่งครับพี่น้องครับอุ้ย ลูกสาวเพิ่นงามแห้งพี่น้อง จักหน่อยใหญ่ครับจักหน่อยนี่ จูงง่ายนะครับทั้งแม่ทั้งลูก ไปครับใหญ่จูงไปเลยครับไปโน่นเลย ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาพี่จ้าครับเปิดไป64,000ครับต่อรองได้ครับ อยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ แม่ลูกโคมนี่ครับ โคมแรกครับต่อไปเบิ่งโคมที่สองครับพี่น้องครับมาเบิ่งงัวโคมที่สองครับ แม่ลูกโคมนี่ครับ ลูกตัวแม่ครับ แม่เป็นงัวไทยกลางครับท้ายสูง133บวกลบครับแม่มันครับเป็นงัวลูกสองนะครับ ลูกสองร่วมตัวนี้นะครับพี่น้อง ลูกตัวแม่ครับใบ10กว่ามือนิดๆครับพี่น้องครับ ลูกสองครับกำลังกินหญ้าอยู่หิวหญ้าแห้งครับแม่มันครับ เปิดในราคานะครับแม่ลูกโคมนี่ครับเปิดไปนะครับ 42,000ต่อรองได้ครับ 42,000ต่อรองได้ครับลูกเพิ่นจะไปหาหมู นะครับ ลูกเพิ่นไว้บ่ถึง2 อาทิตย์นะครับลูกเพิ่นนะครับ ประมาณ10 มื้อนะครับ10 มื้อนิดๆครับ แม่เพิ่นเป็นงัวไทยกลางครับท้ายสูง133บวกลบครับ เป็นงัวลูกสองครับ เคยเป็นลูกกับสองโตร่วมตัวนี้นะครับ เบิ่งแม่เป็นหิวหญ้าแห้งพี่น้องครับหิวหญ้าแห้ง แม่เพิ่นเป็นงัวอ่างทองดีครับโพนใหญ่พี่น้องครับ งัวโพนใหญ่นะครับมึง ตรงนี้ก็จะมีห้อย น้ำมันจับเกาะเนาะครับเพิ่งเห็นร่องรอยครับเศร้าแล้วนะครับ เศร้าโดนแล้วนะครับ กีบเล็บกีบหยังก็งามพี่น้องครับ น้ำลางเพิ่นล่ามไปหอดนุ่มเลยครับนุ่มสีเตานะครับ นุ่มสีเตากีบเล็บงามครับแม่เพิ่นครับถ่ายสูง133บวกลบครับ เป็นงัวลูกสองนะครับเคยเป็นลูกสองโตนะครับ กำลังกินหญ้าพี่น้องอุ้ยหิวหญ้าแห้งครับกินหญ้ามือครับ เลี้ยงง่ายๆเลยลูกก็ไว้กำลังตาหักนะครับ มึงหน้าตาแม่เพิ่นครับ เปิดไป42,000ครับต่อรองไหนครับ แม่เพิ่นโพนดีพี่น้องครับ ได้หนาได้ลึกครับ มึงครับมึงต่างมือลึงครับ นมสีเต่า มึงถ่ายครับบัดนี้ครับ เพศเพิ่นเป็นเพศดำนะครับมีแดงข้างล่างนิดนึงเด้อ เมื่อไก่พี่น้องครับ เพศสีดำครับมีข้างล่างเป็นแดงครับแดงคำๆนิดนึงนะครับ พ่วงหางสีดำครับ ฝั่งนี้ครับ ขาถกขาถอนไม่มีครับสวงสุดสวงจมไม่มีครับ ลูกตัวแม่พี่น้องครับเอาราคานี่ครับเปิดไป42,000ครับต่อรองไหนครับ แม่เพิ่นลำตัวยาวพี่น้องครับ ลำตัวยาวโพนดีครับง้อตัวนี้ ง้อโพนใหญ่ๆที่ให้ลูกดีพี่น้องครับเลี้ยงลูก อาจจะให้เบิ้งนุ่มเด้อบัดนี่ นุ่มมีติ่งฝั่งขวานะครับฝั่งขวา มีสีเต่าแล้วเพิ่มติ่งอีกติ่งอีกน้อยนึงพี่น้องครับ อยู่ระหว่างนุ่มฝั่งขวานะครับฝั่งขวา ฝั่งทางผมเห็นบ่พี่น้องครับเห็นบ่ เห็นบ่ครับเราอยู่กลางๆเลย นะมีติ่งครับเห็นบ่ครับ ติ่งน้อยๆพี่น้อง อุ้ยแดดก็ได้พี่น้องเอ้ย สิเป็นลมเลยพี่จ้า โอ้แดดแห้งหลายครับพี่น้องทางไทยอำนาจ สิเป็นลมเลยพี่จ้านี่ห้อนหลายเบิ่งหน้าตาครับ เป็นงัวนะครับ ลูกสองครับ เบิ่งลูกสาวคนบาดนี่ ลูกสาวคนตาหักพี่น้องครับใบ10 กว่ามือครับบือลึงลึกๆเลยพี่น้อง บือลึงมีพี่น้องครับเบิ่งครับ งามอยู่เด้อพี่น้องครับงามอยู่ตัวสีแดงครับ ตอนนี้เพิ่นยังไม่ติดนุ่มแม่ซื้อครับจังหน่อย 2-3 เดือนนี่ใหญ่เร็วครับ เบิ่งแม่เพิ่นพี่จ้าจะให้เบิ่งติงนะครับ ฝั่งขวาครับมีติงเห็นบ่ครับเห็นบ่เนาะฝั่งขวาเห็นบ่ เห็นบ่ติงระหว่างกลางครับ ระหว่างเต่าหน้ากับหลังเห็นบ่ครับ ติงหน่อยๆเห็นบ่ระหว่างกลาง อยู่เต่าล่างไอ้เต่าหลังครับพี่น้องครับเห็นบ่ครับอยู่โคนเต่าหลังฝั่งขวา มีติงหนึ่งนะครับเด้อนุ่มเพิ่นมีสีเต่าปกติครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาพี่จ่าครับเปิดไว้ 42,000 ต่อรองเลยครับ แม่เพิ่นถ่ายสูง133บวกลบครับ เป็นงัวลูกสองครับ ลูกตัวแม่ครับสำคัญลูกตัวแม่พี่น้องได้ไปสองแม่ครับ ลูกโคมนี่ครับเปิดไว้นะครับ 42,000 ต่อรองเลยครับ ได้ไปสองแม่พี่น้องครับบ่ผิดหวังนะครับ เพราะว่าแม่เพิ่นก็สูงพี่น้องครับ133ครับเพิ่นงัวหน่อยครับงัวไทยกลางนะครับ จังน้อยแม่เพิ่นก็ผสมนะครับจังน้อยลูกเพิ่นก็ใหญ่ครับที่สำคัญเพิ่นเป็นลูกสาวนะครับ เพิ่นสิไปหาหมู่ แข็งแรงแข็งแรงพี่น้องครับไว้กำลังตะหักเลย สะดือพึ่งรุดนะครับสะดือพึ่งรุด เปิดไป 42,000 ครับต่อรองได้ครับผู้ใดสนใจก็โทรมาหาพี่จ่าครับ ปล่อยรถใหญ่จอยเพิ่นไปกับหมู่ โทรมาหาพี่จ่าครับมาแบ่งปันไปเลี้ยงครับพี่น้องครับ แม่เพิ่นได้ลึกได้หนาอยู่เด้อครับโพนใหญ่งวดนี่ลำโตยาวนะครับ ลำโตยาว กินเก่งนํพี่น้องครับกินเก่งครับ กินห้ำเป็นนะกี่ให้กินเครื่องคู่เบิดพี่น้องครับ เพิ่นหิวนะครับหญ้าเพราะได้กินอยู่นะแต่ว่าก็ยังเต็มอยู่ครับ เอาไปบ่ต้องไปเพี้ยนหญ้าครับ งัวมีเนื้อมีหนังอยู่แล้วนะครับ เหมือนงัวจอยครับพี่น้อง ซื้อไปครับบ่ต้องคุ้นหญ้าครับจังซี่เห็นบ่ งัวมีเนื้อมีหนังมีโพนครับงัวโพนดีจังซี่ เลี้ยงง่ายพี่น้องเห็นบ่ งัวลูกสองนะครับ เป็นลูกสาว โอ้หอนหลายพี่น้องครับ ลูกสาวเพิ่น ไว้กำลังตาหัก ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาพี่จ่าครับ สำหรับคลิปนี้พี่จ่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับฮ้อนหลายพี่น้อง สวัสดีครับ